เอาละครับสวัสดีวัยรุ่นชาว opbr Thailand และ Artornative กันด้วยนะครับผมนะคลิปนี้รีวิวหนวดดำเซตเหรียญ3หนวดดำครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับบอกเลยว่าเหรียญนี้นะฮะมีย่นสั่นด้วยนะครับผมมันดีตรงนี้แหละที่ผมทำนะฮะและออฟผมยัดสุดเลยนะครับโจมตี 70 300นะครับผมแล้วก็เลือดแบบ 24% ด้วยนะฮะคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณดูแล้วยังไม่มีหนวดดำเล่นอยากเริ่มต้นไอดีสวยๆในช่วง 7 ปีนะ EX เยอะขนาดนี้เพชรไม่พอจริงซอมบี้รับเปิดบริการแล้วนะครับผมนะบอกเลยเขาดองเพชรดองเสร็จทองไว้คุณมากมายเลยทีเดียวนะครับผมไปใช้บริการกันได้นะครับอย่างนี้นะครับผมเหรียญของมันนะฮะก็จะ ผู้มีพลังพิเศษนะครับผมโจมตีได้รับความเสียหายลดลง 2% นะครับผมซึ่งอันเนี้ยจะมีย่นตัวสั่นด้วยนะครับให้คุณถ้าเกิดคุณทำเส้นนี้นะให้คุณย่นให้ได้ 20% ขึ้นไปนะครับผม 24% นี่แหละนะฮะคุณจะไม่ติดสั่นเลยนะครับเวลาหนวดดำตัวหนวดดำด้วยกันเนี่ยดูดเราจะไม่ติดนะครับเราสามารถ skill สวนไปได้จะไม่มีจังหวะชะงักอะไรเลยนะครับผมนะเรียกว่าโคตรโกงนะได้เปรียบเวลาเจอหนวดดำด้วยกันเองแล้วก็เหรียญเส้นนี้นะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 5% นะเมื่อโจมตีธาตุที่ได้เปรียบครับผมนะฮะอันนี้ผมก็ใส่โจมตีเข้าไปเลยนะครับเป็น 70% นะฮะรวมกันนะครับผมนี่ 70% นะแล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้นะครับผมเป็นเหรียญอันเก่ารุ่นเก่านะฮะทีชนะครับผมก็ ผมใส่โจมตีไป300ด้วยนะอันนี้จะย่น cooldown skill 1เร็วขึ้น 13% เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะครับอันเนี้ยจะไปแทนในส่วนของอันนี้นะครับผมซึ่ง มันจะย่นตันอยู่นะฮะจะย่นตัน20% อยู่นะครับเพราะว่าอันนี้เราย่น14ใช่ไหม นะครับผมเราจะสามารถเอาเหรียญเนี้ยมาแทนได้นะครับผมก็จะกลายเป็นย่น 20% เช่นเดิมนะครับก็ไม่ต่างกันซึ่งเหรียญเส้นเนี้ยจะมีย่น cooldown dodge นะฮะ 17% นะครับผมทำให้เรา dodge เร็วขึ้นอีก 7% นะครับปกติมันจะย่นตันแค่ 10% ใช่ไหมอันนี้จะย่นเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 17% ด้วยโอเคสำหรับค่า sup นะครับผมใส่เพิ่มสั่นไปด้วยนะฮะก็คือนี่นะฮะ7เทพโจรสลัดเวลาเราทำให้เขาติดสั่นก็จะนานขึ้นนิดหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถ combo 2 skill ได้เลยนะครับผมเร็วมากนะฮะแต่เลือดต้องเยอะนิดนึงนะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคลองไปจัดกันได้นะครับคลิปนี้ไปดู gameplay สนุกสนุกกันเลย นะครับมา test กับเหรียญหนวดดำนะฮะตั้งใจทำมากเลยนะครับผมใช้ op เยอะมากนะฮะ ผมว่าจะใช้เหรียญนี้เป็นหลักแล้วนะครับผมเพราะว่ามันถึกดีเอ้ย เร็ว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 ยึดก่อนดูดมาคุยกันตรงนี้ เคาน์เตอร์เรียบร้อยครับผมเป็นขาวตอนนี้ไม่เจอหนวดดำเว้ยสบายเลย วิอาคา Black Hole Crasher ต่อยเอาไม่โดน <laughs> วีฟีด ดูอาคาตีเราไม่เข้าเลยครับอมตะอยู่ดอทมิน สวัสดีลุงแสง ลุงแสงเหรอจะมาสู้อะไรพี่ฮะ เหรียญพี่โกงไอ้น้อง สวย อ้าวโหดูดมาชน นี่ไงเรียบร้อยครับผมอุ้ย โอ้โหไปซับ damage ต้องกลับไปเปลี่ยนเป็นสีขาวอีกรอบนึงคือเวลาเจอแบบที่ไม่ใช่ไม่มีหนวดดำอย่างเงี้ยไม่มีสีดำเลยอะผมว่าเปลี่ยนสีขาวแม่งโคตร god เลย ดูดมาดิไม่โดน โอเคบุกบ้านเลย จัดมาไงวะ แล้วเคาน์เตอร์กับเลจู สวยเรียบร้อยอุ้ยดอทมิน เรียบร้อยครับผมผลกุละกุละ <laughs> ไม่เข้าเลยเว้ยดูดิ damage เราถึกมากนะ ตบแสงโชว์ไปทีนึงโอ้โหโดนบาจะลังพิกาจีนแดง ดอกละ 4,000 นะโคตรแรงดูดมานี่ แรงจัด มาดิ มาดินี่ครับตีย้ำๆไว้ โอ้ยหลบเก่งหลบเก่งไงหลบเก่งนะ แรงดอกละหมื่น ดูดมานี่เลย โหแรงมาก โซโลโซโล <laughs> อู้เป็นสีขาวด้วยแม่งเกรียนจริงๆได้ดิ50โอ้โห เนี่ยครับมันมีเหรียญเพิ่ม damage ด้วยนะฮะ เป็นเรื่องของหนวดดำอีเวนต์นะครับผมโอเคไปดู gameplay ต่อไปนนช็อปเปิดให้บริการแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece Double Regen หรือ Beat Brave Soul นะครับผมครบวงจรแน่นอนกับนนช็อปนะครับ เอาละครับผมมา gameplay ต่อไปนะ เราย่นดอทเร็วนะครับผมนี่ สำหรับคนดอทไม่เก่ง <laughs> หุย มาจากไหนดูดิดูเราไม่กลัวนะครับเรา skill สวนเลยเพราะเราไม่ติดสั่นอยู่แล้ว มาได้หินใครหนาวะกันในน้อง นี่โดนไปดิหินแกไม่มีแล้วไงไม่มีแล้วไงสวยอุ้ยดึงได้เฉยดึงธงไม่ส่งคน คูโรเซ่เคาน์เตอร์ทำไมเป็นสีขาวนะไอ้หนุ่มอุ้ย มันเป็นสีขาวแล้วแม่งกลับมาเป็นดำ ขาวดำหยินหยาง ไม่ช้ำไง ไปดิไปดิ ดาร์ชมิน อยู่ในธงเรา cooldown หนึ่งเร็วนะฮะ ตาย รอก่อนรอก่อนรอก่อน skill มาไม่ทัน คือเหรียญเนี้ยต้องบอกว่ามัน ก็โอเคนะครับผมมันมีย่นสั่นนะหรือใครแบบอยากหาย่นสั่นอะไรเงี้ย ก็เหรียญนี้ก็ตอบโจทย์อยู่ เก็บ2สยองขวัญ อย่ามาตัดแม็กเคพีเหรอ โหจินเบย์แม่งปวดว่ะเฮ้ย เรียบร้อย <laughs> ตายถึงนู่นเลยเว้ย เฮ้ยทำอะไรดาบยาวไอ้น้อง โอ้ยแม่งเอ้ย โอเคสวย แม่งดูดกันมันเลย ดูดกันทั้งแมป โหมีหินโอ้ โหเวแล้วลุงแสง สีเราแพ้นะฮะ เอาเรียบร้อยดีอย่างงี้ ดอททำไมโอ้โหเกือบแล้วครับผมเมื่อกี้โดนได้นะ โอเคเขาไม่มีวิ่งฮะ ไม่มีลุงแสงก็หวานเจี๊ยบ ถ้ารับมือลุงแสงตาเนี่ยยากนะฮะเพราะว่าหนวดดำเขาเยอะ ดูแซตเทิลหุ้ยแม่งดอไปแล้วสวยแล้ว ไม่ไงโดนหินเหมือนกัน เดี๋ยวเราช่วยตรงนั้นกันนะฮะเขาจะติดบูท ดูดมานี่สีขาวด้วยตายดิครับ อุ้ย หินขึ้นเยอะจังวะ ถ้าเขาได้อันติแล้วเราตายนะครับผมติดบูทวะน้อง เดี๋ยวรอดูดรอดูด จินเบะแม่งเยอะ <laughs> ติดสันดีครับ มาดิอ้าวใครจะลัดวะนะ <laughs> อุ้ยสวยละ เมื่อกี้จะฆ่าจินเบะแล้วโอ้ย เราไม่ติดสั่นนะครับเราชิวเราชิว หัวใหญ่ขัด อุ้ยเกือบได้ <laughs> โอเคครับไปดู gameplay ต่อไปเลย โอเคครับมาได้อารองปาร์คอีกเช่นเคยนะฮะด่านนี้เราดูข้ามได้นะครับผม เฮ้ยใครมา เปิดก่อนได้ปูด เนาะ โดนอะไรวะ ดูดรอมานี่ โอ้ยตีไม่เข้าเลยว่ะรอแม่งถึกเหมือนกันนะ ผมไม่ติดสั่น <laughs> ผมไม่ติดสั่นครับ ดูดมานี่รอเหรอโอ้โหไม่ถึง เรียบร้อย ตาย ถึงธงก่อน เมื่อกี้เขาดูดเราไม่ติดสั่นนะโคตรโกง น้องงูมาวะ โหลล้มอยู่ ไม่เข้า น้องงูทำอะไรเราไม่ได้เลยนะ แต่เราก็ตีไม่เข้าอ่ะโดน debuff ด้วย เปลี่ยนสีเว้ยถ้าเปลี่ยนสีแล้วน้องงูแตกแน่นอน โอ้โหเอาวะ ต้องระวังหนวดดำอ่ะเราเปลี่ยนสีเขาก็สีขาวเหมือนกัน <laughs> ติดบูทป่ะจังหวะนี้ต้องฉวยโอกาส โอ้โหลุงแสงแม่งน่ารำคาญกันนะ skill แม่งรัวมาก skill แม่งรัวมาก อยู่ไหนอะลุงแสงอยู่ไหนอะ โห skill ไม่ได้ว่ะ ตบไปแสงกันตบไปแสงกันโอ้โหโดนดูตายนะโอเคครับเกิดใหม่อีกหนึ่งรอบโอ้ยแพ้ปะเนี่ย โรเจอร์ เรียบร้อยแตก ติดสันเจ็ดเทพ โอ้น่าตีสองจังหวะว่ะตีแบบหนวดขาวอ่ะเอาจะตีสั่นเลย นี่นี่วิ่งดิวิ่งวิ่งดิเอ๋เอ๋วิ่งดิเรียบร้อยครับผมแตก โอ้ดูดไม่ได้อ่ะ เรียบร้อยระยะไกลน้อง อสุธากัมปนาทดูดมานี่ แม่งเอ้ยดันแปลงร่างพอดี เซฮาเรียบร้อยครับผม เฮ้ยน้องงู แต้มเกือบหมื่น <laughs> ติ๊กเกอร์มันน่ารักว่ะโอเคดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ ครับอยู่ในจานอาณาจักรดรัมนะด่านนี้โคตรเกลียดเลย skill แม่งบางทีไม่ค่อยโดนเว้ยต้องวัดกันที่ธงซีนะด่านนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหนวดดำนะทำสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับผมหลายคนน่าจะอยากจะรู้เหรียญเป็นยังไงนะ เรียบร้อยเสียกลางเลย <laughs> ดูดมั่วไง ไล่ตบตัวล่างก่อน ดึงทองดีนางดึงดิดึงดิไม่ดูไงผมมาอยู่เนี่ย เจ็ดเทพไปน้องเรียบร้อยโอ้โห คอมโบชุดเดียวอะ พิเศษเลยนะใส่ไข่ อุ้ยทงบนทงบน ทงบนน่าจะเดือดเฮ้ย ผมไปช่วยวิ่งเราดีกว่านะ สวย ดูดแม่นๆใจเย็น สวย Black Hole Revelation นี่ไงพระสุธากัมปนาทอีกรอบนึง skill มาเร็วชอบ สวยเลย โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันโดนกี่ฮิตวะ ตายหมดเลยเว้ย โคตรแรง ดูดมานี่ ยืนทำไม การ settle กัน อ๋อเดินช้าแม่ง meta คนอ้วน meta คนอ้วน1 2 3โอเคเรียบร้อยตาย <laughs> มันโอ้ใจแข็งจัด อุ้ยโหมันมี ulti เหมือนกันนะฮะต้องระวัง meta คนอ้วนเดินตุตะเดินตุตะเหรอ <laughs> โคโรเซอุ้ยไม่ดูดไม่ได้ ดูดมั่วดูดมั่ว <laughs> รถดำเกียร์อ่ะโอ้โห เอ้าชนะพอดีนะครับผมอ้าวชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ